เคสนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าคุณดูเนี่ยลูกค้าที่มีประวัตินะคะ เคยไปจัดเต็นท์รถที่อื่นมาแล้ว แล้วมันไม่ผ่านเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าเคสนี้เนี่ยพี่นุชเนี่ยมีการไปจัดไฟแนนซ์มา โดนหลอกจัดไฟแนนซ์มานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากัน ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่เคยไปจัดไฟแนนซ์มาแล้ว โดนหลอกเข้าไปจัดเหมือนกันตอนไปพูดอีกอย่างหนึ่งพอไปถึงพูดอีกอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะ คุณมาถูกทาง คุณมาถูกช่องแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าไปพร้อม ๆ กัน และฟังปัญหาของลูกค้าไปพร้อม ๆ กันนะคะ เคสนี้พี่นุชเนี่ยก่อนมาเจอหน่อยเนี่ย พี่นุชมีการไปจัดเต็นท์รถมาแล้วหนึ่งครั้ง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่นุชลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไปจัดมาแล้วก็ เขาไม่ค่อยสนใจน่ะค่ะ
ไม่ค่อยสนใจ
ค่ะ
เขาทิ้งเคสไหมพี่
เขา
หรือว่าเขาไม่สนใจแบบไหนพี่
เขาแบบเรายื่นเอกสารไปแล้ว เขาก็บอกว่าเขาจะ เอ่อ เดินเรื่องกับไฟแนนซ์ให้
ค่ะ
แล้วเขาก็จะให้ไฟแนนซ์ลงมาตรวจพื้นที่
ค่ะ
แต่ก็ไม่มีไฟแนนซ์เข้ามาตรวจเลยค่ะ
ไม่มีไฟแนนซ์โทรไม่มีไฟแนนซ์ลงตรวจพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
เอกสารก็ให้ไปหมดแล้วเรียบร้อย
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ได้รับการติดต่อใด ๆ เลย
ค่ะ
ก่อนที่พี่จะไปหาเขาเนี่ย พี่ไปเจอเขาจากช่องทางไหน
คือลูกชายน่ะค่ะลูกชายไปออกกับที่เขาอะค่ะ
อ๋อ ลูกชายเคยออกมาแล้วก็เลย
ค่ะ ก็เลย ลูกชายเลยแนะนำไป
แนะนำไปว่าคิดว่าน่าจะได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ตอนไปเขาว่ายังไงบ้างพี่ พี่ได้คุยกับเขาไหมว่าเคสพี่เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ บอกเขาไหมพี่
บอกเขาค่ะ
บอกหมดทุกอย่าง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างพี่
เขาก็รับปากว่าจะช่วยจะอะไรอะค่ะ
อืม
ว่าจะช่วยได้แน่นอน รถได้แน่นอนค่ะผลสุดท้ายก็ไม่ได้ค่ะ
อืมอืม ผลสุดท้ายก็ไม่ได้
ค่ะ
ตอนพี่นุชโทรมาหาหน่อยเห็นบอกว่ารอนานถึงสองอาทิตย์
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ติดต่อมา
ค่ะใช่ค่ะ
เซลล์ไม่ได้ติดต่อหาลูกค้าเลยนะคะ กลายเป็นว่าพี่นุชต้องติดต่อหาเซลล์อย่างเดียว
ค่ะใช่ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง เรื่องพี่เป็นยังไงบ้าง พอรถเราจะไม่มีใช้
ค่ะ
เราอยากได้รถไปใช้งานถูกไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้รับการติดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ลูกค้ากังวลใจและก็คิดอยู่แล้วว่าไม่ได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่ ไม่ได้แน่นอนถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
เราเปลี่ยนใจดีกว่า
ค่ะ
คุยกับแฟนว่าเฮ้ย ถ้ามันไม่ได้แล้วเนี่ย เราลองดูที่อื่นไหม ถูกไหมพี่
ค่ะค่ะถูกค่ะ
ไปที่นั่นไปวางมัดจำกับเขาไหมพี่
วางมัดจำ ร้อยเก้าเก้า บาทค่ะ
วางมัดจำไปร้อยกว่าบาทเนาะพี่เนาะสุดท้ายไม่เป็นไรหลังจากนั้นแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าลูกค้าเคสนี้หลาย ๆ คนเลยตอนไปเนี่ยช่วยได้จัดได้มาเลยพี่ กู้ได้เต็มฟรีดาวเอกสาร ทุกอย่างพูดดูดีหมด
ค่ะใช่ค่ะ
แต่พอไปจริง ๆ แล้วเนี่ยพอเห็นเอกสารเราไม่สวย เอกสารเราไม่ชัดเจนเนี่ยเขาไม่ดูแลเราต่อ เขาทิ้งเคสเราเลย สาเหตุที่ทิ้งเคสเนี่ยพี่หน่อยต้องบอกก่อนว่า อันนี้อาจจะเป็นเพราะหนึ่งเซลล์ขาดประสบการณ์ จัดไฟแนนซ์ไม่เก่ง พอเห็นเคสปุ๊บไม่น่าไปได้
ค่ะ
ก็ทิ้งลูกค้า
ค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ จัดไม่ได้แจ้งลูกค้าตรงๆดีกว่า เราจะได้ไม่เสียเวลาใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีกว่ามาหลอกเราไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์สุดท้ายลูกค้าบางคนของหน่อยเจอ รอเป็นนานสองเดือน
ค่ะ
ไม่ได้คำตอบ
ใช่ค่ะไม่ได้คำตอบ
เพราะนั้นแล้วถ้าแจ้งกันตรงๆ เรายัง หาทางออกอื่นได้ถูกไหมพี่หลังจากที่พี่นุชรู้ตัวแล้วว่าไม่ได้รถแน่ๆ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เลยมาเจอหน่อยทางช่อง YouTube
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัดสินใจโทรมาติดต่อ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคือความหวังสุดท้ายแล้วหรือเปล่าพี่
ความหวังสุดท้ายแล้วค่ะ <chuckles>
ถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้นี่ก็ไม่รู้ จะ
ไม่รู้จะไปไหนแล้วถูกไหมพี่หลายคนเลยลูกค้าหลายคนมาหาหน่อยคือ
จะไปไหนแล้วรถก็จะไม่มีค่ะ
ความหวังสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้พี่หน่อยช่วย หมดแล้วชีวิตนี้ไม่กู้อะไรแล้ว
หมดแล้วชีวิตนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้เลย
ต้องรออีกนานเลยกว่าจะกลับมากู้ได้เพราะติดแท็กซิ่งแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าก่อนที่พี่นุชจะไปยื่นกู้เนี่ยมีติดแท็กซิ่งมาแล้วด้วย
ค่ะ
สองครั้งเคยไปทำเรื่องยื่นกู้บัตรถูกไหมคะแล้วก็ไม่ผ่าน
สองครั้งค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าพอทีนี้พี่นุชตัดสินใจมาซื้อกับหน่อยเนี่ยรอบนี้มั่นใจไหมว่าทางที่เต็นท์จะช่วยได้
มั่นใจมากเลยค่ะ
เพราะอะไรถึงมั่นใจขนาดนั้นพี่นุช
ก็ <chuckles> คุณหน่อยสนใจค่ะ สนใจทุกทุกอย่างเลยค่ะทุกเคสเลยค่ะ
สนใจเคสติดตามงานโทรหาพี่นุชตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกตลอดพี่นุชรอหน่อยนะใจเย็นหน่อยนะเคสมันต้องปั้นเคสมันต้องใช้เวลาพี่นุชก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างเพราะหมดจากตรงนี้ไปอาจจะไม่ได้รถแล้วถูกไหมพี่
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะใช่ตรงนี้
ต้องบอกเลยค่ะพี่นุชเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่มีปัญหามาไปจัดไปโดนจัดมาแล้วจัดไม่ผ่านโดนทิ้งเคสหลายๆคนก็มีปัญหาแบบเดียวกับพี่นุชสุดท้ายตัดสินใจมาหาพี่หน่อยมีประวัติติดแท็กซิ่งมาด้วยต้องบอกเลยค่ะว่าเคสทุกเคสเนี่ยไม่ได้เหมือนกันทุกเคสบางเคสเราปรับเราแก้ไปต่อได้บางเคสเคสไหนปรับแล้วแก้แล้วมันไปต่อไม่ได้พี่หน่อยจะแจ้งลูกค้าตรงๆไม่อยากให้ลูกค้าเสียเวลาเคสพี่นุชเองเนี่ยเราก็ใช้เวลาปรับแก้อยู่นานพอสมควร
ค่ะ
จากอาชีพแรกเป็นอาชีพที่สองเราก็ปรับกันพอสมควรกว่ามันจะได้รถนะคะเคสนี้เดี๋ยวเรามาฟังว่าแล้วอาชีพพี่นุชที่ทำอยู่ตอนนี้ทำอะไรเคสนี้พี่นุชเนี่ยเป็นอ่าแม่บ้าน
ค่ะ แม่บ้านค่ะค่ะ
ถูกไหมคะ แล้วไม่ใช่รูปแบบบริษัทด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นร้าน
เป็นร้าน
ร้านขายอะไรพี่
ร้านทำ เอ่อ สเตนเลสค่ะ
สแตนเลส
ค่ะ
ลูกค้าหลายๆคนฟังนะคะเคสนี้ไม่ได้ร้านสแตนเลสเนี่ยไม่ได้จดบริษัทไม่ได้เป็นหจกมีเพียงแค่ชื่อร้านเท่านั้นเองทำเกี่ยวกับสแตนเลสพี่นุชเป็นแม่บ้านรับเงินสดด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ประกันสังคมก็ไม่มีด้วยถูกไหมพี่เคสนี้ถ้าถามว่าเอาจริงๆแล้วติดแท็กซิ่งด้วยเนื้องานเนื้อรายละเอียดเนี่ยไม่สวยเลยถูกไหมพี่หน่อยมองว่ายังไงก็จับไฟแนนซ์ยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช
แต่ยังโช่คดีที่ยังมีลูกชาย
ใช่
มาช่วยค้ำประกันให้ลูกชายทำงานที่เดียวกันไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาเป็นช่างสเตนเลสอยู่ในร้านค่ะ
เป็นช่างสแตนเลสนะคะโชคดีที่มีลูกเนี่ยมีลูกชายมาช่วยค้ำประกันให้เพราะฉะนั้นเคสหลายๆเคสค่ะพี่หน่อยต้องแจ้งแบบนี้ว่าเราดูตามความเหมาะสมเคสไหนที่พี่หน่อยสามารถทำให้ซื้อคนเดียวไม่ค้ำได้เราทำให้เคสไหนถ้าไปติดมาแล้วไปติดแท็กซิ่งมาไปจัดมาแล้วมันอ่อน
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องมีมีคนมาช่วยค้ำหรือมีคนมาร่วมค้ำประกันนั่นเองค่ะแต่พี่นุชโชคดีมีลูกชายที่สามารถช่วยช่วยค้ำประกันให้ได้ถูกไหมคะตรงนี้ค่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่นุชเนี่ยมาหาพี่หน่อยวันนี้ในการกลับมาซื้อรถเองหนึ่งครั้งเนี่ยเงินดาวจำกัดด้วยถูกไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
เรางบไม่ได้เยอะเพราะว่างานเราก็ไม่ได้เงินเดือนเยอะใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มีงบจำกัดตอนแรกเลยเนี่ยพี่นุชมาเนี่ยอยากได้กระบะแคปไปใช้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคิดว่ามีแคปน่าจะใช้งานได้น่าจะขนของได้ถูกไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
แต่วันที่พี่นุชมาเนี่ยเรามาตกลงกันว่าพี่นุชเคสแบบนี้ถ้าอยากดาวน้อยหรือดาวต่ำต้องดูรถที่มันเหมาะสม
ค่ะ
สุดท้ายวันนี้ได้รับนะคะ Toyota Revo ปี สองพันสิบเก้า เป็นกระบะตอนเดียวสวยๆไปใช้ หน่อยถามนิดนึงตอนแรกเลยพี่มาแคป แล้วพอรู้ว่าจะต้องได้ตอนเดียวไปใช้เนี่ย
ค่ะ
พี่นุชคิดว่ายังไงบ้าง
ก็คิดว่าไม่ ใจน่ะไม่อยากได้ค่ะใจนี้อยากได้
อ่าใจไม่อยากได้
Cab
ค่ะ
แต่ว่าก็คิดไปคิดมา ก็คือได้ตอนเดียวก็ดีเหมือนกันก็ยังดีกว่าไม่มีรถ
ก็ดี ไม่มีรถใช้
ใช่ค่ะใช่
และที่สำคัญคือต้องบอกก่อนนะคะลูกค้าเคสนี้ด้วยงบดาวจำกัดมากๆพองบดาวจำกัดตัวเลือกอาจจะไม่ได้เยอะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะพี่นุชกลับมาบอกพี่หน่อยว่าได้ตอนเดียวไปใช้เนี่ยมันดีกว่าได้แคปมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ของก็บรรทุกได้เยอะกว่าอนาคตผ่อนรถอีกหนึ่งปีส่งตรงจะมาออกแคปหรือสี่ประตูก็ทำได้ถูกไหมพี่และรีโวตอนเดียวคันนี้นะคะผ่อนสบายๆเพียงแค่เดือนละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่คุณดูคลิปแบบนี้อยู่นะคะที่พี่หน่อยอัดคลิปยืนอยู่กับพี่นุชตรงนี้เนี่ยเป็นข้อความเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดพี่นุชเองเป็นหนึ่งคนที่มีปัญหามาไปจัดมาแล้วจัดไม่ได้จัดไม่ผ่านโทรมาหาพี่หน่อยใช้เวลาทำงานนานพอสมควรแต่เราก็รอ
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าไม่รอมันไปต่อไม่ได้แล้วถูกไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สุดท้ายจนวันนี้พี่นุชมารับรถเนี่ยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นพี่หน่อยแถมโปรโมชั่นนะคะขับฟรีให้อีกสามเดือนไปเลยเอารถไปใช้ก่อนผ่อนทีหลังด้วยจะได้มีเงินในการอ่าเก็บเพิ่มเติมดูแลรักษามันต่อไปนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่คุณดูคลิปแบบนี้อยู่และคุณก็เป็นหนึ่งคนที่มีปัญหาแบบนี้นะคะไปโดนหลอกจัดไฟแนนซ์มาไปจัดมาแล้วจัดไม่ผ่านไม่รู้จะทำยังไงลองโทรมาหาพี่หน่อยดูก่อนเพราะเคสทุกเคสค่ะถ้าทำได้เราบอกเลยว่าได้แต่ถ้าทำไม่ได้เราจะแจ้งลูกค้าตรงๆเพื่อไม่ให้ลูกค้าต้องมาเสียเวลากับเราวันที่พี่นุชเดินทางมาแทบจะไม่มีเงินมาจำด้วยซ้ำ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกไหมพี่วันแรกมาได้ได้วางเงินไหมเอาความจริง
ไม่ได้วางค่ะ
ไม่ได้วางเงินด้วย
ค่ะ
ทางเต็นท์เรียกไฟแนนซ์มาเดินเรื่องให้ก่อน
ค่ะใช่
ถ้าเป็นเต็นท์อื่นต้องวางเงินก่อน
จ้ะ
เขาถึงจะเดินเรื่องให้
จ้ะ
ของเราเองเราถือว่าถ้าลูกค้าตัดสินใจให้เราช่วยเหลือจริงๆ ให้ความศรัทธาในตัวพี่หน่อยจริงๆเนี่ยเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
ใช่ค่ะ
เซ็นไฟแนนซ์ก่อนเลย
จ้ะ
วางเงินปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยเดินเรื่องกันถูกไหมพี่
จ้ะใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ
และตอนแรกคุยกันไว้จะใช้เงินอยู่ประมาณ สองสามหมื่น
ใช่ค่ะ
พอถึงเวลาจริงๆใช้ถึงไหมพี่
ไม่ถึงค่ะค่ะ
ไม่ถึงด้วยใช่ไหมประทับใจมากๆเลย
ค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งความประทับใจค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดดูคลิปนี้อยากจะมีรถใช้อยากจะได้รถมีงบมากมีงบน้อยมีคนซื้อมีคนค้ำหรือไม่มีคนค้ำเอกสารสวยหรือไม่สวยยังไงโทรหาพี่หน่อยดูก่อนทุกเคสมันมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าทุกคนจัดไฟแนนซ์เก่ง ป่านนี้ทุกคนมีรถหมดแล้วถูกไหมพี่ไม่อย่างนั้นหลายๆคนจะไม่มาหาพี่หน่อยการจัดไฟแนนซ์มันไม่ได้ง่ายค่ะลูกค้าถ้าคุณจัดไม่เป็นจัดไม่ถูกต่อให้คุณไปเจอเต็นท์ใหญ่แค่ไหนคุณก็อาจจะไม่ได้รถถูกไหมพี่เทคนิคมันอยู่ที่การจัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ยังไงให้ผ่านถ้าไฟแนนซ์ผ่านแล้วคุณจะออกรถอะไรมันได้หมดแต่ถ้าไฟแนนซ์ไม่ผ่านพี่จะได้รถไปใช้ไหม
ใช่ค่ะถูกต้อง ค่ะ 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 ไม่ใช้ค่ะค่ะ
ไม่ได้ถูกไหมคะสำคัญมันคือไฟแนนซ์นั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเต็นท์พี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตถ้าคุณมาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามเส้นทางก่อนได้ลูกค้าต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางอยู่ไกลอยู่หลายจังหวัดเลยสามารถโทรหาพี่หน่อยก่อนเพื่อให้พี่หน่อยส่งไฟแนนซ์ไปดำเนินเรื่องไปเก็บเอกสารเอกสารทางต่างจังหวัดได้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจใครที่ยังรังเลอยู่ใครที่ยัง อ่าไม่ตัดสินใจไม่ได้ ถ้าคุณเจอคลิปนี้ คุณหนึ่งคนอาจจะเป็นผู้โชคดี เคสนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าผ่อนอ่าลูกค้าขับฟรี สาม เดือน พี่หน่อยจะหมดภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้น ถ้าลูกค้าดูคลิปนี้แล้วคนสนอ่าคุณสนใจนะคะ ให้โทรมาหาพี่หน่อยแล้วบอกว่าดูคลิปอ่าได้โปรขับฟรี สาม เดือนมาเดี๋ยวพี่หน่อยดูแลเป็นเคสพิเศษให้สำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวพี่นุชขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะพี่นุชขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ